ฮัลโหล
จ้าพ่อสวัสดีค่ะโอ้ยพ่อยากหลายแนว
ครับ
พ่อก็สิได้โทรหาพ่อ เอาพ่อพร้อมแล้วมันสิได้เฝ้าลง
อ่า
ฮานอยมัดรวม ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพ่อ
ครับ
วิ่งรูด วิ่งรูดตัวใดพ่อ
วิ่งโลดกับโลด หาโตคือเขานั่นล่ะ
จ้าจ้า
กันเบิ่งกัน
จ้า
โลดหาโตก็มี แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นล่ะ
แปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ตัวใดพ่อบัดนี้
บ้านนี้จะเรียกคู่ให้บ้านนี้
โอ้ดีมากเลยพ่อจับคู่
จับคู่ก็มีอยู่ สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด
สองสามสองสี่ สองห้า สองหกสองเจ็ด
อืม ก็แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
แปดสามแปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด
บ้านนี้เติมอีกเก้าสี่กับเก้าห้าอีกเท่านั้นล่ะ
เก้าสี่
ให้
กับเก้าห้ามีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
สิบ ให้สิบสองคู่
ให้สิบสองคูณบ่
ครับแต่ว่าการโลดหลักมันคือเขาน่ะผู้ใดจากวิ่งจากเมื่อวานนี่เขาบ่แจแลเด้
เออแม่นอยู่พ่อรูดเนาะ
โลดเขาบัดทั้งสองสามสี่ห้าหกเขาเมียนเลย
อืม เพราะฉะนั้นอย่าอย่า อย่าว่าบ่อย่าว่าบ่รูดเนาะพ่อเนาะต้องรูดไว้เนาะ
ครับให้กันวิ่งนี่ลักมันนี่มันชอบมากจับคู่กันกันยังว่าเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น มันสิมานำกัน
มันจะมานำกันมันวิ่งได้วิ่งเนี่ยมันจะกอดกันบ่อมเลยนะ
จ้าจ้า เพราะฉะนั้นต้องรูดไว้ ต้องรูดไว้แบบนี้ มีตัวใดเพิ่มเติมบ่พ่อ
ก็มีเท่านั้นล่ะมีอยู่ใจสิบสองคู่ ผู้ใดอยากจับจับเอาอยู่ในหันละ
พ่อ พ่อเน้นตัวใดบ่ตัวเรียกตัววิ่งเนี่ย
มันก็เน้น สองกับแปดนี่ละ
เน้นสองกับแปดเนาะเน้นสองกับแปด ตัวจับคู่ก็จัดเบิดเลยบ่พ่อ
ครับ
จับคู่จัดเบิดเลยเนาะ
ครับ
จ้าเดี๋ยวหนูขอทบทวนตัวเลขของพ่อกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเดี๋ยวมันสิบ่ทัน เอ่อวิ่งรูดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ พ่อพรมให้เน้นแปดกับสองเนาะพ่อเนาะ จับคู่มีสองสี่เอ้ยสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด
ครับ
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แล้วก็เก้าสี่เก้าห้า มีทั้งหมดสิบสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้คือตัวจับคู่แต่ว่าพ่ออยากให้รูดหลักมันไว้พร้อมเพราะว่า มันมีโอกาสเข้าหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอา สั้นๆกลมๆพ่อมีหยังฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี บ่
ก็ว่าล่ะมันก็การเล่นนี่มันก็เสี่ยงสูงอีหลีเนี่ยสูง เป็นการพนันนี่บ่ได้ก็เสียเสียกับได้ต่อกัน
<laughs>
เขาเขาก็ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดก็ล้านเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็พิจารณาบางผู้สิเล่นก็ได้เงินทุกบาทต่างแห่งหายาก
เออ แม่นอยู่พ่อพิจารณาคักๆเนาะ
มีเขามีหลุดอยู่ซั่นล่ะว่ามันเข้าซุมื้อก็บ่ได้ที่ว่ามันหลุดซุมื้อก็บ่ได้ว่าซั่นเถอะ
อืม จ้าจ้า
พิจารณามันเอาจะให้เจ้าของได้เดือดร้อนกันว่าสิซื้อให้มันหมด ฉะนั้นเท่านี้นี่ซื้อพ่อเจ้าของซ้ำเจ้าของมีซ้ำเจ้าของแห้งเจ้าของนั่นละ
ค่ะค่ะพ่อ
ผู้นี้ก็จะเฮ็ดให้ผู้ซ้ำใดผู้ใดมักมันเถอะผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังมันเถอะ
จ้าจ้า
ผู้บ่มักบ่ซื้อมาง่ายเด้กันคนมักไปวางได้ก็ซื้ออยู่ละลาว่าเนาะ
<laughs> แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
ครับคือทางละ
จ้าจ้าก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะให้ตัวเลขแนวทางมา ฮานอยเข้าทุกมื้อแต่ว่าต้องรูดต้องวิ่งนำนะคะพ่อ
ครับ
ค่ะก็ขอ
โลดทุกทุกลัก
ค่ะค่ะ กราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะพ่อเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวหนูโทรหาพ่อใหม่
ครับ
จ้าจ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเนาะ เอ่อ เอาใส่มึงเทียบกันกับของลุงหมานลูกค่ะท่านโอ้ของอาจารย์สมยศด้วยค่ะท่านผู้ชม ของอาจารย์สมยศมีสองสองอย่าง สองเจ็ดเจ็ดสองคือกันอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง เนาะสองเจ็ดเจ็ดสอง สองเจ็ดเจ็ดสองกับหยังเอามีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าของลุงหมานของลุงหมานยังบ่ทันได้มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาแค่นี้เนาะน้อยๆแข็งๆ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของ พ่อพรม นะคะ พอดี เอ่อหน้านี้สิเป็นของอาจารย์สมยศแอดก็เลยเอามาเปรียบเทียบมึงใส่กันก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้า